สภาพอากาศก่อนเกมนัดนี้ก็มีฝนตกลงมานะครับจะเห็นได้ว่าอัฒจันทร์ฝั่งไกลเนี่ยแฟนบอลอาจจะยังไม่หนาตานะครับมีปัญหาเรื่องของการเดินทางครับ เอาละครับเกมเริ่มนะครับเวียดนามในชุดสีแดงครับบุกจากซ้ายไปขวานะครับ ช่วงต้นซีซั่นก็ดีด้วยนะครับยิง1จ่าย3ฟรีคิกโยนมาเหงียนเตลิงโอกาสแรกลูกนี้ยิงแล้วเรียบร้อยครับแม่ ทีมชาติเวียดนามขึ้นนำทีมชาติไทยจากเหงียนเตลิงครับนาที21
โอ้โหเกมเป็นรองทีมไทยนะครับ 21 นาทีสุดท้ายมาได้ประตูขึ้นนำครับจากเหงียนเตียนลิงครับสุดหน้าจากพิกาแม็กบินเยียงครับโอกาสแรกเราได้ประตูเลยครับ กองจับมาที่มาซาตะอิชิกุนซือทีมชาติไทย โอ้นี่ครับขึ้นนำแล้วครับ ประตูที่ 21 นะครับของเหงียนเตียนลิง กองเชียร์ทีมชาติเวียดนามได้เฮครับดูจังหวะทิ้งขึ้นมาแล้ว ภาพนี้มาถึงไม่ล้ำหน้าแล้วนะครับ สุดท้ายนี่เบียดชิงจังหวะกับเอเลียสดอลเลาะได้ แล้วยิงด้วยขวาเข้าไปครับ นี่ครับจังหวะยิงนี่เหมือนจะล้มแล้วบอลเหมือนจะไปเช็ดคานเข้าไปด้วยครับ
แข็งแกร่งมากนะครับมีเอเลียสนี่ตามมากระแทกแล้วแต่ยัง ฝืนร่างกายแล้วก็ยิง เสาแรกเข้าไปได้นะครับนี่เป็นการยิงทีมชาติไทยเป็นลูกที่2นะครับของเหงียนเตียลิง ฟรีคิก เปิดเข้าไปลุ้นโดยวรชิตหยอดมาลูกนี้มงตั้งแล้วก็เอาละครับตีเสมอ 1-1 ครับจากสุพนัทเหมือนตา
โอ้ยืนตรงนั้นพอดีครับจังหวะโหม่งหน้าประตูของสุพนัทนะครับไทยตีเสมอแล้ว 1-1 นะครับ ประตูที่ 9 ของสุพนัทในการเล่นทีมชาติไทยนะครับนี่ครับโค้ชมาซาตะอิชิ มาจับมือกับทีมงานครับโอ้โห เอาคืนไวเหมือนกันครับทีมไทย
ใช้เวลาไม่ถึง 5 นาทีนะครับทีมชาติไทยกลับคืนสู่เกมได้อีกครั้งครับ ลูกตีเสมอของสุพนัทเหมือนตาครับนาที 26
แล้วเป็นโอกาสทำประตูครั้งแรกของทีมไทยก็ได้ประตูเลยเหมือนกันนะครับฟรีคิกเปิดหยอดเข้ามา โอ้โห นี่เลยครับวรชิตนะครับ ให้มาพาติกโหม่งต่อเข้ากลางนะครับ บอล3จังหวะ เสาสองคนเดียวคนนี้ครับสุพนัทเหมือนตานะครับ แนวรุกจาก OS ลูเวน ตีเสมอให้ไทยแล้วครับ
การเจอกับเวียดนามวันนี้ก็ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่มีความสำคัญนะครับ การลงประเดิมสนามทีมชาตินัดแรกของสุพนัทเหมือนตาเนี่ยก็เกิดขึ้นในเกมที่เจอกับเวียดนามนะครับใน ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพนะครับเมื่อปี 2019 วรชิตเปิดเตะมุมมาเสาแรก บอลลอยกลางอากาศแบบนี้ก็ฟาวครับไปกระแทกทางฟิลิปเงียนครับ
จังหวะไปกระแทกใส่ฟิลิปเกียนของปาติกกูตับสั้นนะครับ ลูกเตะมุมของวรชิตจะให้มาบอลมันเลยโจนาธานไปครับแล้วจะโหม่งทีมีเอเลียสเข้ามากระแทกอีกคนหนึ่ง เป้าหมาย ยังเลยไปนะครับบอลเสาแรกของโจนาธาน
บอลของวรชิตครับสวิตออกไปทางขวาที่มิเกลสันมีตัววิ่งทำทางมาแล้วมิเกลสันเปิดมาให้สุพนัทโดนสกัดนิดนึงเอาละพุกตาสั้นยิงลูกนี้ติดเซฟอีกครั้งหนึ่งก็ 2-1 ครับนาที 40 ทีมชาติไทยขึ้นนำเวียดนามครับ
โอ้ประตูพลิกแซงนำของทีมไทยครับจากพาทริกกุตับสั้นประตูแรกของเขาในนามทีมชาติไทยชุดใหญ่ในการลงสนามนัดแรกครับทีมไทยได้ประตูพลิกแซงนำแล้วครับนาทีที่ 41 ครับโอ้โห ชมจังหวะยิงและตามไปซ้ำได้ทันนะครับ เพื่อนๆก็เข้ามาดีใจด้วยครับแนวรุกจากนาราขับนะครับในเจลีก 3 ของญี่ปุ่น ทำให้ทีมไทย พลิกแซงนำ 2-1 แล้วครับนี่ครับแฟนๆทีมชาติไทยตามมาเชียร์ ลูกเปิดของนิโคลัสนะครับแล้วสกัดมาเข้าทางพาติกยิงติดเซฟแล้วซ้ำอีกทีได้ครับจังหวะนี้ ต้องชมสัญชาตญาณของพาติกกุตับสั้นด้วยเลยครับ วิ่งหาจังหวะตรงนั้นพอดีครับแม่ ซัดลูกดีให้ไทย พลิกแซงนำแล้วครับ
จังหวะสกัดของเหยียนฟงลงหยีวิงซ้ายของเวียดนามนะครับโดนบอลไม่เต็มแล้วกลายเป็นดีนะครับมาเข้าทางของพาทริกกุตาฟสัน ใช้บอลยาวไปลุ้นกันข้างหน้าแล้วเปิดมาแม่นครับเหยียนเตลิงเอาบอลลงดีครับเราสลัดหนีเอเลียสได้เหยียนเตลิงขึ้นขึ้นมาเหยียนกวางไฮซ้ายของเหยียนกวางไฮยิงหักข้อตรงตัวของปฏิวัติครับ
โอ้เซฟได้ครับจังหวะนี้ ให้กับเหงียนเตนลิงครับ ดูดบอลลง แล้วจะดึงหลบสองครับสุดท้ายให้เหงียนโกไฮหักซ้ายลูกนี้ก็เบาไปหน่อยครับ รับสบายครับปฏิวัติคำไหม
บอลทางซ้าย เหยียนฟงคงหยี มองในกรอบทดเปิดไม่ขึ้นเอายังได้อยู่กลับตัวยิงติดเซฟของปฏิวัติครับ
ยิงซ้ายลูกนี้ครับของฟานวันดิก จังหวะยิงเหมือนจะโดนไม่ดีด้วยครับจังหวะดึงบอลเข้าซ้ายสวยแล้วนะครับโอ้โหหนีทางวีระเทพได้ครับ แล้วตวัดยิงลูกนี้ครับแม่มันกลายเป็นโดนเบาไปครับเข้ามือปฏิวัติคำไหมครับ
แล้วจังหวะสวนของทีมชาติไทย สัมผัสบอลแรกของชนรงค์ครับชนรงค์หักข้อมาที่เอกนิษฐ์ทางขวาว่างอยู่เอกนิษฐ์ก้มหน้าล็อกเข้าซ้ายแล้วปั่นเสาแรกลูกนี้เฉียดเสาออกไปครับ เกือบครับประตูที่3ของทีมชาติไทยไม่ได้ครับ
เกือบได้ลุ้นประตูที่3จริงๆครับช็อตนี้ของเอกนิษฐ์ปัญญา ดึงจนหลงหมดแล้วครับแล้วหักข้อด้วยซ้ายดูครับใช้ครั้งนึงจังหวะจ่ายของชานรงค์ครับให้กับเอกนิษฐ์ ดึงเข้าซ้ายแล้วหักเอาเสาแรกนะครับ ฟิลิปเอียนนี่เช็คเสาแล้วนะครับ แต่บอลมันหลุดเสาไปนิดเดียว
จังหวะนี้ เก็บบอลไม่อยู่นะครับหมายเลข 18 ครับดิงแทงบิงพยายามจะไปแย่งบอลคืนมาจากชัยวัฒน์เตะอัดลูกนี้อ้าวบอลไม่ไปไหนบอลมาตรงกลางครับ บุยวิหาว จะ <laughs> พุ่งเอาจุดโทษแถว2ยิงฉลับลูกนี้เอ้าชนคานช่วงนี้บงซ้ำเข้ามือของปฏิวัติครับ โอ้โหเกือบไปครับทีมชาติไทย
โอ้โหจังหวะนี้ยังไม่มีดวงครับเวียดนาม กองหลังไทยนี่ไปโวยนะครับ ผู้ช่วยผู้ตัดสินก็มองว่าน่าจะเป็นฟาวไปก่อนนะครับจังหวะที่ชัยวัฒน์ เจอแย่งบอลไปดูอีกครั้งครับ อุยหนีห่าวนะครับดึงมาแล้วไปพุ่งโหลมแล้วยิงเช็ดศีรษะสุพรรณนะครับโอ้โหแล้วชนคานกระดอนมาเข้าหัวเหงียนเตี้ยนลิง นี่ครับดึงมา ลูกนี้ไม่ได้จุดโทษเลยครับ แล้วยิงฉลับไปชนคานครับแม่มงมาดวงยังไม่มีครับไปมงเข้ามือปฏิวัติ
ซ้ายของเอกนิตทิ้งมาที่ว่าง สุพนัทโอ้ทางขวาลงมาครับให้มาดีมากครับเดียวๆของชนรงค์ปานลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ ประตูที่3ยังไม่มาครับทีมชาติไทย
ยิงซ้ายแบบปั่นๆของชานรงค์ครับโอ้แฟนๆเสียดายครับจังหวะนี้ จังหวะหลุดขึ้นมาทางซ้ายของสุพนัทเหลือบมองแล้วครับดึงจังหวะแล้วหักเข้ามาลูกนี้ ชานรงค์แต่งแล้วยิงครับ จะเอาให้เข้าหน้าต่างครับ แต่ว่าบอลมันไม่ตรงกรอบ หลุดมาเดี่ยวๆของชานรงค์พรหมศรีแก้วครับจับซ้ายแล้วยิงซ้ายครับ
เลือกมุมยิงแล้วนะครับ มีพื้นที่มีเวลาแต่ปั่นลูกนี้บอลมัน <laughs> ไม่โค้งให้ครับโค้งไม่พอ เวลา เหลือน้อยลงทุกทีอาจจะเป็นเพลย์สุดท้ายครับ เหงียนไทบิง เปิดยาวมาก็ติดโจนาธาน จังหวะสวนพุทธศิลป์เป่านกหวีดยาวครับจบเกมที่มีดิงสเตเดียมทีมชาติไทยบุกชนะเวียดนาม2-1ครับวันนี้เวลาสำหรับการถ่ายทอดสดหมดลงแล้วนะครับผมพร้อมด้วยคุณวิสรุตต้องลาคุณผู้ชมด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ